สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิชา โกจรัน ระดับชั้น HAC 2/1 ประจำอยู่แผนกบัญชีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ
ดิฉันนางสาวศศินาชูชีพ ระดับชั้น HAC 2/1 ประจำอยู่แผนกบัญชี กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านสหพัฒน์ทีวี ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของคนชลบุรี เพื่อคนชลบุรีค่ะ
สหพัฒน์ทีวี เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ชั้นนำ มีทั้งหมด 6 สาขาค่ะ
สาขาเครือสหพัฒน์ สาขาบ่อวิน สาขาห้วยปราบ สาขาเกาะจันทร์ สาขาบ้านบึง และสาขาชลบุรีค่ะ
สหพัฒน์ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานขายปลีก ขายโครงการ งานภาครัฐและเอกชน มีจัดส่งและติดตั้งฟรีในพื้นที่บริการ สำหรับลูกค้าท่านใดอยู่ไกล สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ที่ขึ้นไว้ให้ได้ตรงนี้เลยค่ะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า
คิดถึงสหพัฒน์ทีวีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ